ตอนนี้เนี่ยเราอยู่กับคาราวานยาริสทั้งหมดเลย หก คัน ผ่อนเริ่มต้นเนี่ย หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองในคิดใน rate ฟรีดาวน์ด้วยนะ พิเศษกว่านั้นคือ คันนี้มีชุดแต่งรอบคันเลยทีเดียวเชียว ทั้งหมดนี้บอกเลยนะ มีโปรโมชั่นขับฟรี เก้าสิบ วันด้วย สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาวบอยรถบ้านทุกท่านด้วยวันนี้นะครับ ใครที่กำลังตามหารถเก๋งเนี่ยผ่อนเริ่มต้นเนี่ย หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองในคิดใน rate ฟรีดาวน์ด้วยนะสำหรับใครเนี่ยที่กำลังตามหารถเก๋งเล็กอยู่ บอกเลยบอยรถบ้านเนี่ยจัดมาให้แล้วจุกๆแน่นอน วันนี้เนี่ยเราอยู่กันที่โชว์รูมโตโยต้าเอ้ยไม่ใช่สิ อยู่ที่บอยรถบ้านนั่นเอง บอกเลยว่ามีรถให้เลือกมากกว่า สองร้อย คันแน่นอน ตอนนี้เนี่ยเราอยู่กับคาราวานยาริสทั้งหมดเลยหกคัน รถเพิ่งเข้ามาใหม่ รถเพิ่งเข้ามาเมื่อวาน วันนี้ได้รีวิวเลย บอกเลยนะ ใครกำลังตามหารถยนต์มือสองเนี่ยบอกเลยมาที่บอยรถบ้านมีครบจบทุกรุ่นแน่นอน วันนี้น้องชัยเนี่ยพามาชมรถเก๋งเล็กที่เรียกว่ายาริสทั้งหมด หก คัน บอกเลยสวยๆ เด็ดๆ แน่นอนมาเริ่มต้นที่คันแรกเลยคันนี้เลย พี่คันนี้เป็น Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง ตัว E ปี สองพันสิบเก้า บอกเลยนะ ใครชอบสีเข้มๆ สีเทาด้วยคันนี้บอกเลยเป็นเทาดำสวยมากๆ คันนี้สำหรับใครเนี่ยที่อยากได้ บอกเลยว่าเริ่มต้นผ่อนที่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง มาคันถัดไปเลยดีกว่า คันนี้เช่นกันเป็น Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง E ปี สองพันสิบเก้า บอกเลยคันนี้สีดำ พิเศษกว่านั้นคือ คันนี้มีชุดแต่งรอบคันเลยทีเดียวเชียวสำหรับใครเนี่ยที่ชอบความเป็น Toyota Yaris อยู่แล้ว มาที่บอยรถบ้านมีรถให้เลือกมากมายเลยทีเดียวเชียว นี่เป็นแค่เอ่อ sample sample บอกเลยบอยรถบ้านเนี่ยมีครบทุกสีให้คุณลูกค้าเลือก ที่หยิบมาวันนี้เลือกสีเข้มๆดำๆมาเพราะว่าน้องชัยเนี่ยเป็นคนเข้มๆและดำๆเออมาคันถัดไปคันนี้เลยกับ Toyota Yaris ปี สองพันยี่สิบ นั่นเอง คันนี้เป็นตัว Entry นั่นเอง บอกเลยนะ คันนี้สีดำดุดันเช่นกันสำหรับใครเนี่ยที่ชอบ Toyota อยู่แล้วเนี่ยมารีบมาจัดได้เลยนะ เพราะว่า Toyota เนี่ยเครื่องมืออะไรค่าแรงบอกเลยแต่ละอย่างนี้ไม่แพงเลย มาคันนี้ดีกว่าสุดพิเศษเพิ่มเติมนิดหนึ่งสำหรับคนที่ชอบความหล่อความพิเศษอยู่แล้วเนี่ย คันนี้เลย Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง ปี ยี่สิบ นั่นเอง คันนี้เป็นตัวสปอร์ตนั่นเองบอกเลยนะ คันนี้สวยจริงๆ เพราะว่า ได้เป็นล้อแม็กอลลอยมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไฟนงไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วด้วย ภายในบอกเลยนะ คันนี้ภายในสวยจริงๆ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม
คันนี้เนี่ยภายในเนี่ยบอกเลยนะ สุดพิเศษจริงๆ เป็นเบาะหนังด้วย แถมมีจอ มีกล้องถอย บอกเลยนะ คันนี้ใครที่ชอบความแบบพิเศษหรือเครื่องหัดขับรถ คันนี้ตอบโจทย์ เพราะว่ามีกล้องถอยมาให้เรียบร้อยแล้วด้วย บอกเลย ใครที่อยากได้ยาริสอยู่ บอยรถบ้านมีทุกสี ย้ำว่ามีทุกสี มาคันถัดไป คันนี้เลย ปีใหม่ขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วกัน คันนี้เลยเป็น Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง ปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเอง คันนี้เป็นตัว Entry เหมือนกัน คันนี้บอกเลยนะ มีความพิเศษโดยน้องเขาเนี่ยเป็นทรง ห้า ประตูนั่นเอง ที่เกริ่นมาทั้งหมดเมื่อกี้เป็นทั้งหมดเป็น สี่ ประตู คันนี้เป็น ห้า ประตู บอกเลยนะ ใครที่ชอบรถเก๋งทรง ห้า ประตู บอยรถบ้านก็มีให้เลือก มีทั้ง สี่ ประตูและ ห้า ประตูเลยสำหรับใครเนี่ยที่ชอบเนี่ยรีบมาจัดได้เลยนะ บอกเลยคันสุดท้ายแล้ว คันสุดท้ายสำหรับใครที่ชอบความสปอร์ตความพรีเมียมนั่นเอง คันนี้เลย Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง ปี สองพันยี่สิบสอง ตัวนี้เป็นตัวสปอร์ตนั่นเอง ได้ล้อแม็กอลลอยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไฟหน้าเป็นไฟแบบ แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วด้วย คันนี้เหมือนเดิมภายใน ภายในสุดพิเศษเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นเบาะหนังที่เดินตะเข็บสีฟ้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน หรือจะเป็นกล้องถอยหลัง หรือจะเป็นจอนั่นเอง บอกเลยใครที่ตามหาอยู่มาเลยนะ บอยรถบ้าน มีรถให้เลือกมากกว่า สองร้อย คัน แค่ยาริสธรรมดาเนี่ยก็ หก คันแล้วสีดำ สีเข้มๆ สำหรับใครเนี่ยที่อยากได้รถยี่ห้อไหนๆก็ตาม ที่เป็นมือสอง บอกเลยมาที่บอยรถบ้านมีครบจบทุกรุ่น ทั้งหมดนี้บอกเลยนะ มีโปรโมชั่นขับฟรี เก้าสิบ วันด้วยสำหรับใครเนี่ยที่อยากออกรถยนต์มือสองแบบเอกสารไม่ยุ่งยาก ไม่วุ่นวาย มาที่บอยรถบ้าน สามารถออกรถได้เริ่มต้นเพียงแค่ศูนย์บาทเท่านั้นสำหรับวันนี้เนี่ยน้องชัยเนี่ยฝากเจ้ายาริสทั้งหมดไว้ด้วย บอกเลยใครอยากได้รถมือสองคิดถึงบอยรถบ้านนะครับ บ๊ายบาย